บ้านคำกุนามีโบสถ์ของวัดนะครับแต่บ่มีพระจำพรรษาอยู่ แต่โบสถ์นี่จะเฮ็ดเก็บพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านแถวนี้นะครับ เคยมีคนมาขโมย 3-4 เทื่อแต่ออกจากเขตหมู่บ้านบ่ได้ ก็คือ ยกพระพุทธรูปไปแต่บ่สามารถออกจากหมู่บ้านได้
แม่น
สุดท้ายก็ได้นั่งซื่อๆครับแล้วก็ถาตำรวจมาจับเอา นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของพระประจำ บ้านนาแจงบ้านคำกุนานะครับ ที่อยู่ในหุบเขานี่แล้วก็อยู่มาตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่เป็น 200-300 ปีนะครับ
แต่พระตัวนี้ละเพิ่นลักไป3เทื่อแล้ว ตอนอยู่ข้างลักมาป้าอยู่หันไปบ่ได้
อ๋อ
ก็ขอทูลยาบาทเถอะ อันนี้ก็ล่มลิ้นเนาะเพราะบ่แม่นว่า
เจ้าเจ้าเจ้า
จมควันเพิ่น ไปบ่ได้เอามาส่ง บรรลุเพียงผู้ลักไปอีกไปป้าอยู่หัน
อื
ก็เอาไปบ่ได้
ม อืม
ครั้งที่3ถือว่าครั้งแล้วนี่แล้ว
เจ้า
เราไปฮอดอยู่ วิทย์เขตเพิ่นบ่ไปนะ
โอ
ว่าขอ้โทษคนนักลงนักลงจนรถจักรแตก
โอ้
แตกเอาไปบ่ได้
แสดงว่า
เพิ่นได้ป้าอยู่หัน
เพิ่นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่นี้ปกปักรักษาอยู่นี้
เออ
เนาะ
แม่นแล้ว
ผู้เอาไปก็เอาไปบ่ได้
เอาไปบ่ได้
เป็นโทษพร้อม
เป็นโทษพร้อม <laughs> นั่นตอน
เนาะ
ทางไทยเฮานี่ก็โอ้นิยมหลายเขตไทยเฮาผู้ใดฮู้เลยนิยมหลาย
เจ้า เจ้า
ตอนนี้อยู่กองขัวอู่
อืม
ตอนนี้อยู่กองขัวอู่คามแม่น้ำสงวย
อ๋อแม่น้ำสงวยเนาะนี่เนาะ
เข้าสู่บ้าน แม่นเข้าสู่บ้านคำกุนา
เจ้า วัดนี่ก็บ่มี ครูบาบ่มีจัวบ่มี พระอยู่เนาะมีแต่พระพุทธรูปเนาะ
อ่าแต่เบิ่งแย่งดี
เหมือนแยงดี เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ พุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่บ่ได้เปิดให้ชมนะครับจะเปิดแต่วันสำคัญ จะเปิดแต่วันสำคัญเดี๋ยวผมจีกราบอยู่ข้างนอกสิขอพรนะครับ
มีอยู่3ประตู
อ๋อมีอยู่ 3 ประตูเนาะลุงเนาะ
ประตูที่ 1 ประตูที่2 ประตูที่3จึงเข้าฮอด พระพุทธรูป
อ๋อ
เดี๋ยวสิพาไปกราบ
ครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านอยู่ละแวกนี้นะครับตั้งแต่บรรพบุรุษ ผู้ที่คิดบ่ดีก็บ่สามารถเอาออกไปได้ สุดท้ายก็แพ้ไพ่เจ้าของ เดี๋ยวผมจีมีโอกาสได้กราบด้านนอกครับเข้าไปกราบด้านในบ่ได้เพิ่นบ่เปิดแต่วันสำคัญนะครับแล้วก็มือสงน้ำพระก็คือ นี่อยู่ในนี่ครับ อันนี้เป็นห้องเฮียนที่ลุงสอน ห้องเฮียนบ้านคำกุนา นะครับเดี๋ยวเรา ไปชมบรรยากาศนำกัน สถานที่ เก็บ ของ องค์พระพุทธรูป นะครับเราจะถามลุงว่าองค์พระพุทธรูปมันมีชื่อว่าจังได
ปู่พระทองคำ
ฮะ
ปู่พระทองคำ
ปู่พระทองคำบ่ลุงไอ้ประวัติตรงนี้นั่นแหละลุงเอาประวัติตรงนี้ให้เบิ่งหน่อย เพราะว่านี่เป็นวัดก่อสร้างเนาะ การก่อสร้างหอพระ วัดคำ ภู
วัดคำกูนา
โอ้วัดคำกุนา
บ้านคำกูนาเมืองไชจำพรแขวงบริคำไซ มือสร้างศิลาฤกษ์เดือน4คืน8ค่ำ คงกับวันที่3เดือน3 2017วันนี้จะได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี2017
อ๋อเจ้า
แล้วก็สำเร็จการก่อสร้างในปี2018
เจ้า
แล้วก็มีบรรดาผู้ที่มีใจบุญศรัทธาก่อสร้างวัดแห่งนี้
ก็มีลายนามมีรายชื่ออยู่นี่เนาะ
ก็มี รายชื่อละเอียด ดังนี้
เจ้าเจ้า นี่ครับ
ตอนนี้ทีมงานของเราจะมาไหว้พระแต่ว่าเข้าไปทางในบ่ได้
เจ้า
ที่
เอามีโอกาสได้
กันไว้ข้างนอกเด้อ
มากราบอยู่นี่ก็ดีแล้ว ถือว่าเป็นบุญของลูกหลาน ปกติเนี่ยวันสำคัญวันใดที่คนสิมาหลายๆลุง
ส่วนหลายมันเป็น พ่อค้าชาวขายนักธุรกิจที่เข้ามา ถ่ายบะหรือว่าเขามาบะ เขามาเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับ ความบ่อยู่เย็นเป็นสุขของตัวเองนะ
เจ้า
เพิ่นจะเข้ามา
แล้วบัดยามสรงพระเนาะเพิ่นยังสิเปิดให
แม่น้
ได้ชมบารมีขององค์พระ
แม่นๆและ วันบุญสำคัญ
เจ้า
โดนวันบุญนั้น ปีใหม่ลาวประเพณีลาวล่ะเพิ่นจะเปิดแล้วก็เอา พระพุทธรูปลงไปส
เจ้าเจ้า
ลงสรงพระ
สังเกตเบิ่งนะครับ ติดสปอตไลท์อ้อมเลยนะครับ อ้อมองค์พระไปเลยครับอ้อมอุโบสถนี่ไปเลย เพราะว่าเป็นพระพุทธรูปที่ สำคัญแล้วก็เคยถูกโจรนะครับเอาไป3เทื่อแต่บ่สามารถเอาออก จากบริเวณหมู่บ้านนี้ได้3ครั้งนะครับที่เอาไป แต่ก็บ่สำเร็จแล้วก็สุดท้ายก็แพ้ไพ่เจ้าของ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่กลางหุบเขานี่มาเป็นเวลา 200-300 ปีนะครับ
มีอยู่3ประตู อันนี้ประตูที่1เข้าไปแล้วยังอีกประตูที่2
เจ้า
อีกประตูที่3จึงถึงพระพุทธรูป
อ๋อ3ประตูยังฮอดเนาะ
แม่น ใน
ฮะอันนี้ขออนุญาตพี่น้อง พี่น้องชมบ้านจักหน่อยนะครับ
อารามเพิ่นบ่มักอยู่เด้เพิ่นมักอยู่
ชมบ้านจักหน่อยแล้วก็สิเดินทางกลับนะครับ
ย้ายมาอยู่นี่
ไปครับกราบพระขอพรแล้วก็ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะชมบ้านจักหน่อยแล้วก็สิเดินทางออกไปกับลุงท่องครับ นี่ก็ บ่มีพระจำพรรษาอยู่นะครับบ่มีพระจำพรรษาอยู่ แต่ว่ามีแต่
นี่ต้นไฮโพต้นไฮโพอินเดีย
ฮะ
ไฮโพอินเดีย
อ๋อ มีแต่พระพุทธรูปนะครับ
เออ มากๆเลย นี่จะเป็นโรงเรียนประถมสมบูรณ์คำกุนา
อ๋อเจ้า
นี่เป็นอ่างเก็บน้ำ
น้ำดื่ม
ล้างมือน้ำสะอาด
อ๋อน้ำสะอาด
ให้นักเรียน
นี่ลุงก็สอนอยู่นี่
แม่น นี่คือโรงเรียนสมบูรณ์
มีสองอาคารนะครับ
นั่น
นี่เป็นบ้านคำกุนาชาวบ้านก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับนี่สิ่งเงียบๆ
เป็นบ้านคำกุนาบ้านเก่าบ้านแก่
มันเก่ามันแก่นะลุงเนาะ
บ้านเป็น100 200 ปี
เป็น100 200 ปี
แม่น
250 300 ปีขึ้นประตูบอก
สืบทอดสืบเชื้อกันมาแต่โดนเบิ่งต้นไม้ต้นพร้าวต้นยางมันเป็นต้นไม้ใหญ่ มันมีเป็นง่วง
ต้นพร้าวจะใหญ่ครับจนสูงเลยครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของชาวบ้าน
สบายดีแม่ตู้สบายดี อ๋อกระตั้งบ่มีหัวนะครับกระตั้งอยู่ติดๆกันเลยครับก็เป็น ญาติพี่น้องแล้วก็เป็น ชาวบ้านที่เพิ่นพากันมาตั้งบ้านแล้วก็อยู่ติดกัน นะครับพออยู่เป็นกลุ่มเวลามีหยังก็จะได้เพิ่นหากันนะ สบายดีพ่อ <laughs> แล้วนาแล้ววะ แล้วนาแล้วเนาะ โอ้มีรถอยู่ตัวนี้ เข้ายามนี้เราออกไม่ได้แล้วเนาะ จอดไว้ฟ้าไว้ หลวงพ่อกับขี่รถน้ำก้นครับ เดี๋ยวชมบ้านเสร็จก็จังสิเดินทางออกนะครับก็เป็นหมู่บ้านที่ บ่ ถือว่าบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ลักมาหมดเลยว่ะ เอานักท่องเที่ยวรอบบ้านก่อน
นี่ครับหมู่บ้านก็เป็น ส่วนหลายเป็น ไม้ เพราะว่า สิเอาปูนเอาอิฐเข้ามาแต่ละเทื่อก็ลำบากนะครับ ระยะทางก็อยู่ไกล
เนี่ย
ชุดสำนี้นะลุงนะบ้านโอ้มี
จั วครูบามันมา
จัวครูบาเจ้านี่ สาธุ มีจัวอยู่ครับเอาเพิ่นพักอยู่วัดใดจ้ะ
วัดนี่แหละ
อ๋อพักอยู่วัดนี้
แม่น
แสดงว่าวัดนี้ก็มีจัวอยู่
มันโดนๆเพิ่นก็มา
โอ้โดนๆเข้ามาเนาะ โอ้ มีจักหลังคาเฮือนก็ลุง
130ปลาย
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 130ปลายก็เป็นชนเผ่าอย่างชนเผ่าลัก
ชนเผ่าพ้อง
ชนเผ่าพองหรือว่าลาวกลางเนาะ
แม่นๆ
ส่วนหลายก็เป็นชนเผ่าพองนะครับหรือว่า ลาวกลางที่อาศัยอยู่นี่
เมื่อขึ้นนี่ได้ง่ายกว่าขึ้นนี่เลยเนาะ
บ่ ขึ้นนี้เลยก็ได้เนี่ย เป็นหมู่บ้านที่อาศัยอยู่กับธรรมชาตินะครับแต่เงียบสงบดีบ่วุ่นวายครับแตกต่างจากชุมชนเมือง อยู่นี่ก็อาศัยแบบ ความ ฮักสามัคคีของ พี่น้องอยู่ในหมู่บ้านนะครับมีหยังก็ได้ไปว่านไปซอยกัน เวลาเฮ็ดนาก็คือเพิ่นไปเฮ็ดนาแล้วเพิ่นก็ว่าสิไปตอบแทนกันเนาะลุงเนาะ
เขาแห้งกัน
ไปตอบแทนกันเนาะเวลาไป
แม่น
ผู้นี้ไปซอยแล้วก็กลับมาก็บอกไปตอบแทนผู้นี้เนาะ นะครับก็เป็นการ อยู่กันแบบครอบครัวใหญ่ บ่มีหัวนะครับสังเกตเบิ่ง
มีกำแพงเลย มันติดกัน บ่มีหยังเต้บ่มีหยังเต้
โอ้ บ่มีหยังลุงบ่มีหยัง เราก็จะอยู่ ตั้งไว้ คือจังบ้านแล้วครับตั้งติดๆกัน ไป มาเนี่ย
พอแล้วบัดนี้
แยกกันอยู่นี่ก็ได้ นะ ลุง
โอเคโอเค
สบายดีนะลุงนะ
อ่า
แข็งแรง แข็งแรงแข็งแรง
<laughs> เอาโชคดีโชคดีโอกาสหน้าเจอกัน
โชคดี เจ้าเจ้าเจ้า
บางวันประมาณ2 มื้อก็เจอกันมื้อ
แต่ว่ายามนี้แหละ ฮู้แล้วบัดนี้สิบ่ได้มา
เออบ่มา
สิมายามแลงบัดนี้ถ้าสิมาหาเจ้าเจ้า
ยามนี้มาลำบากไกล ยามแรงเส้นทาง
เจ้าเจ้า
ยามแรงไปสบายมาสบายโอเคเด้อ
โอเคลุงโอเค โอเค
ไปไหนติดต่อหา
เจ้า
เบอร์โทร Facebook มีเบิด
มีละ
โอเคโอเค
ติดต่อกัน
บางทีมื้อแลง
ขอบใจเด้อขอบใจลุงหลาย
บางทีมื้อแลงหรือมื้ออื่นเจอกันใหม่
ๆอ๋อสิไปเบียงทองอยู่แม่นบ่ลุง
บางเทื่อ
อ๋อคือดูเที่ยวแท้
บ่เฮ็ดนั่นก็บ่กุมลูกกุมเมียเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้าสู้ๆเป็นกำลังใจให้เด้อเป็นกำลังใจให้ลุง
ต้องลำบากเด้ออยู่บ้านนอกเด้อ ฝากถึงพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่เด้ออีตนคู่บ้านนอกเด้อ
<laughs> เจ้า
เป็นจังไดก็มาเที่ยวมายาม
เจ้า
มีของเก่าของขวัญอยากก็ฝากมาช่วยนักเรียนเด้อ
เจ้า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 โอเคโชคดีลุงโชคดี
อ้าวโชคดีโชคดีโชคดี
ไปครับ เฉพาะด้านแรกจะออกจากหมู่บ้านเนี่ยก็หนักพอสมควรละ นี่ครับ โอ้ แต่ยางก็ยังยากครับ กูนะหมื่นครับ สิขี่น้ำกันในเบิร์ดซิดแล้วครับ เกือบอันนี้ก็หมื่นครับเกือบคีบนี่ โอ้โห พ่อเป็นใส่แต่เกือบบูทครับบ้านอันนี้ โอ้ ลูกทอกยัดออกไปได้ครับ ถามผู้เฒ่าแล้ว จะออกได้บ่มีคนออกว่ามื้อนี้ ไป30 กิโลครับ กับเส้นทางแบบนี้แหละ
บอกเขาเอาหินมาซื้อก็บ่เอา
สบายดีตาแข็งแรง
เปิดเกิบมาได้ไหมเนี่ย
ฮะ
เปิดเกิบมาได้
อือฮึ
ถอดเกิบละลุง แข็งแรงแล้วตาเนาะ
เออ
<laughs> มาเที่ยวชม บ้านเก่าแก่เฮาบ้านนี้แหละตั้งอยู่ หลายบันไดละ
เบิ่งแต่มาตั้งแท้ละ75ปี75
แต่ว่าตั้งแต่พ่อแต่แม่อยู่นี่มา200-300 ปีละ
เออแม่นแม่น
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า เดี๋ยวนี้เราไปนาเพื่อนเนาะเงียบเนาะ
เออไป กำลังเขาดำหน้าปัจจุบันนี่
ปัจจุบันนี่ดำนาเนาะ ตานี่เป็นชนเผ่าอะไร ลาวกลาง
พ้องเด้เรากลางเลยได้พ้อง
อ๋อเผ่าห้องเนาะเจ้า ไปหน้าเบิด
เขาไปหน้ามั้ย
ตาก็อยู่นำเด็กน้อยเลี้ยงหลาน
อยู่น้ำเด็กน้อยนะ
<laughs> เจ้าสิเมื่อแล้วเด้อตาเด้อบัดนี้สบายดีเด้อตาเด้อสบายดี
อ้าวเมื่อสุขดีอ้าว ดีมีแห้งคือกันนะ
มาเยี่ยมมายามลูกหลานมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านเก่าแก่ของเฮา บ้านคำกุนาบ้านนาแจง
ดีดีละ
เจ้า
เคยมาอีกบ้านทางมาเธอ
บ่เคยมา บ่เคยมา
จะว่าถ้ามีคนออกบ่มื้อนี้
ไปครับ
มาแล้วมันลุงแรมเด้
เดินทางครับบัดนี้
ว่า
มากับลุงแหลมนะครับนายครูอยู่บ้านเฮานี่แหละคำกุนาเนี่ย
มาลุง
เจ้า
ไป
ไป
อ้าวไปสุขดี
เจ้า สบายดี โอ้ลุงถอดเกิบแล้วครับ แล้วลุงเนอะถอดคือกันมันไปบ่ได้แน่นี่
เนาะ
<laughs> บ่ได้ดอก โอ้
โอ้ยไปแล้วทางมืดแท้แล้ว
โอ้น้ำดื่มเขา
เดี๋ยวมัน
เอาไปยังไปล้างเอา
จะล้างเอา นี่
มื่นแท้ โอ้30 กิโลครับจากชั่วโมงวะ เกือบบ่ต้องใส่แล้วครับไม่มีประโยชน์ละ
คืนไปยีดบอลเขาเฮ็ดหน้าแล้วก็ไข่แดทาง
โอ้เจ้า ไป
เอานั่งดีๆเลย
เฮ้ยตีนรถเขาเป็นอะไรลุง
ฮะ
ตีนรถเขาอ่อนปะ ได้อยู่เนาะ ได้ปะ
ได้ได้
ตีนรถก็คือยางรถนะครับ ไปครับ น้องเขยกับลุงเดินทางกลับ2 คนนะครับลุงแหลมกับ อยู่บ้านเพิ่น กับเส้นทาง ที่ต้อง บ่รู้ชะตากรรม <laughs> ทั้งลุงทั้งน้องเขยครับ30 กิโลในการออกไป ตามภูเขา โอ้ นี่แหละครับความเร็วได้บ่ฮอด20ครับขี่ได้บ่ฮอด20ครับ ปาด โอ้ มาได้ดอกลุงลงแล้วนี่ ไป
ไปได้ไปได้
เลย
ฮะ
ไปได้ปะไปเลยไปเลย
มาขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาขึ้นเลยปะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้ลุงมาขึ้นเลย ไป ต้องแข็งแรงอีหลีนะครับ เราต้องคุ้มรถนะครับ ตอนมาลุงท่องบอกโอ้ปวดขาเบิดขนาดลุงท่อง อยู่กับ บ้านนี่เพิ่นก็เฮ็ดเวียกประจำนะครับเพิ่นยังเมื่อยนะครับแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยคงโอ้บ่ค่อยได้ใช้ออกกำลังกายพอมานี่ ต้องลองหอบแท้ๆ ยังออกจากบ้านบ่พอ500 เมตรนะครับเนี่ย คนเที่ยวไปหน้าครับก็เลยมุนหน่อยจังหน่อย ถ้าเป็นขี้ดินให้ขี้ดินแดงคือบ้านเฮาเนี่ยมันก็สิไปง่ายครับมันก็สิเกาะครับเพราะว่าอันนี้เป็นดินแบบ นี่คือดินให้หน้าเนี่ยครับดินเหลืองๆดินตมมื่นครับอันนี้ แต่ยางก็ซื้อก็ยังมื่นเนาะ โอ้ เกียร์หนึ่งยังไม่อยากไปครับ โอ้ เบิ่งเนินนี่ครับเอาเนินน้อยๆสักกันนี่เอาเนินน้อยๆเบิ่งพี่น้องเบิ่งเนินน้อยๆสักกันมาสิรอดวะ โอ้ มือลงใส่ก็ได้ครับแต่อย่ามือลงนี่ ถ้ามือลงนี่แหละเป็นตำนานแน่นอนครับ ต้องได้ลุยออกไปอย่างเดียว มองลบกับโมมี่นะครับเพราะว่า ยังอยู่กลางภูเขากลางหุบเขาอยู่ครับอีกไกลเติบ ไป มือละครับมือละ ไป ไปไป ไป ไปเลยลูกขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย โอ้